สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ อ่า เมื่อเช้านี้ก็ได้เตรียมอาหารให้เด็กๆเหมือนปกตินะคะ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณคุณน้าเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาซื้อแมวกวักให้นุกนะคะ อ่า นุกก็ตั้งไว้ตรงนี้ค่ะ ตั้งไว้คู่กันกับ อ่า ต้นช้อนเงินช้อนทอง เขาให้ฐานด้วยนะคะ เขาให้แมวกวักแล้วเขาให้ฐานมาด้วย นุกเอาฐาน เอากระถางขึ้นไปตั้งบนฐานแทนนะคะ ขอให้คุณน้าและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญความร่มเย็นนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง ทำอะไรก็ขอให้สมหวังนะคะ ขอให้ คุณลุงปลอดภัยนะคะ แฟนของคุณน้านะคะ ที่ตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่นะคะ ขอให้บ้านหลังนี้เป็น เป็นที่พักพิงของเด็กผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสนะคะ ขอให้พวกเขาได้อยู่ที่นี่อย่างมีความสุขนะคะ จริงๆพวกเขาก็อยู่อย่างมีความสุขตามอัตภาพภายใต้ความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตาพวกเขานะคะ ได้ทำหมันได้ทำวัคซีนเจ็บป่วยได้รักษามีอาหารกินนะคะ อาหารกินจากผู้ใหญ่ใจดีจาก เอฟ ซี ทุกท่านจากแม่นานะคะ ที่เมตตาพวกเขามาตลอดนะคะ จากพี่ปุ๊กไก่ที่ส่งอาหารมาให้เด็กๆเรื่อยๆนะคะ ก็เด็กๆเยอะนะคะ เด็กๆเยอะนุกก็ยินดีรับอาหารอยู่ อยู่ทุกเมื่อนะคะ เพราะว่าเด็กๆเยอะนะคะ ทั้งทรายแมวด้วยนะคะ เดี๋ยวนุกก็ อ่า จะปักหมุดที่อยู่ไว้ให้นะคะ ถ้าเกิดท่านใดจะเมตตาเด็กๆก็ยินนุกยินดีเสมอนะคะ อันนี้แม่คำแก้วนะคะ แม่คำแก้ว หายดีแล้วค่ะ แผลเขาดี แผลเขาสบายแล้วนะคะ ลูกๆของพวกเขาก็อยู่ในกรง โอ้ย ดูสิหยอกกันแบบว่า <laughs> กิน กินอิ่มแล้วหยอกกันแบบว่าสุดสวิงลิงโก้เลยนะคะ ดู ช่วงเช้าแบบนี้หน้าบ้านจะยังไม่แดด ยังไม่แดดนะคะ ยังจะเย็นสบาย แต่ว่าพอเก้าโมงเริ่มแดด แดดเปรี้ยงเลยนะคะ หน้าบ้านเนี่ย พอตกเย็นมามันถึงจะ แดดหายไปแล้วถึงจะน่าอยู่นะคะ ตรงหน้าบ้าน นี่ก็จะเป็นแม่สำลีนะคะ แม่สำลี แม่สำลีแล้วก็แม่คำแก้ว แม่สำลีเขาเป็นแม่ของแม่คำแก้วนะคะ เขาก็เลยเป็นยายของพวกเด็กญี่ปุ่นนะคะ ค่ะ ก็ทำหมันกันทั้งสองคนแล้วนะคะ ทั้งสองตัวแล้วนะคะ นี่นะคะ แม่คำแก้วเขาก็คงจะสบายตัวเขานะคะ เขาคงจะสบายตัวเขา เพราะว่าเขาทำหมันแล้ว ไม่ต้องมาหงุดหงิดร้องหาตัวผู้อีกแล้วนะคะ แต่ว่าน้องกำไลนี่กำลังติดสัตว์นะคะ กำลังติดสัตว์แล้วแบบร้องนะคะ น่าสงสารนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยใจนุกก็ อาทิตย์หน้าเนี่ยเขาอีกไม่กี่วันเขาน่าจะหยุดร้องแล้ว อาทิตย์หน้านุกก็อยากจะทำหมันให้น้องนะคะ ท่านใดอ่ะ ช่วยสมทบเมตตาให้น้องทำหมันด้วยนะคะ เดี๋ยวนกจะลงชุมชนอีกครั้งนะคะ สงสารเขานะคะเขาถึงกำหนดเวลาที่เขาจะต้องทำหมันนะคะเขาเขาอายุประมาณแปดเดือน แปดเดือนกว่านะคะแม่ไม่ใช่แม่สิน้องกำไลนะคะน้องกำไล ส่วนแม่ดำก็โอเคนะคะแม่ดำมาดีขึ้นเยอะนะคะดีขึ้นเยอะแล้วดีขึ้นเยอะมากแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณทุกความเมตตาทุกกำลังใจนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ